เรามาชงผงกล้วยดิบกัน ผงกล้วยดิบเนี่ย เอาไว้ชงกับน้ำอุ่นๆ ทาน ไม่ให้เป็นกรดไหลย้อนหรือว่าโรคกระเพาะ เพราะว่าอะไรกัน มันมีอาการอยู่ตั้งแต่ทำงานบริษัทแล้วล่ะ แล้วเราก็มาเจอผลิตภัณฑ์นี้นะคะในเครือข่าย สอนวิธีทำมาแล้วก็ทำแล้วก็ทานมาโดยตลอด แล้วก็มีทำจำหน่ายด้วย เพราะว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็บอกเพื่อนหรือคนที่เขาเป็นเนี่ยให้ทาน แล้วเขาก็หาย เราก็เลย นอกจากเราทำขายแล้วเนี่ย เราก็ทำเพื่อสอนให้เขาใช้ด้วย มาลองชิมดู มันก็รสชาติมันก็จะคล้ายๆแป้งอะ กลิ่นแป้ง แต่มันก็มีกลิ่นกล้วยนิดๆ อันนี้แบบชงแบบจืดเลย จืดเลย ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย เราไม่อยากกินน้ำตาลไง แต่ถ้าคนกินยากเราก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะ นี่อันนี้คือใส่ผงโกโก้ ใส่กับผงโกโก้เลย โกโก้สักครึ่งซองก็ได้ค่ะ หรือจะเต็มซองก็ได้ ถ้าชอบหวาน มันก็จะทานง่ายขึ้นอ่ะ แค่1ช้อนโต๊ะนะ ทานก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง เราก็จะใช้กล้วยที่เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเท่านั้นนะ เอามาทำสูตรนี้ เราไปดูซิว่ากล้วยน้ำว้าแบบไหนที่เราเอามาทำ กล้วยน้ำว้าประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยค่ะ ตัดอีประมาณ70วัน เหมาะสำหรับเอามาทำแป้งกล้วย ก็คือปอกผิวออก ล้าง แล้วก็หั่นตาก3วัน 3